ปูไปรยาและเบลล่า เย้
นี่แหละตัวแทนหญิงไทยสวัสัดีค่ะ
สวัสดีคร บ
เด็กๆมาเลยค่ะ
สวัสดีครับ บอก
นาค
บอกฮ Hyun Bin หน่อยครับว่าสามคนนี้คือสามหญิงไทยที่เป็นตัวอย่างที่ดีที่สุดบนเวทีนี้
สวัสดีค่ะ บอกเขาว่านี่คือผู้หญิงที่สวยและดังที่สุดสามคนในเมืองไทย
เลิศมาก
สี่คนละกันบอกเขา ลืมรวมตัวเอง เดี๋ยวเรามาให้สาวๆเนาะพูดคุยกับ Hyun Bin กันดีกว่าพี่เจริญ
ได้ได้งั้นขออนุญาตเริ่มจากคนแรกก่อนเลยเอ่อน้องเบลล่า น้องเบลล่าครับ อยากสอนอะไร Hyun Bin บ้างในฐานะที่เขาเป็นแขกบ้านแขกเมืองมาวันสงกรานต์ช่วงนี้
ก็อยากจะสอนยิ้มแล้วกันค่ะ เพราะว่ายิ้มเนี่ยเป็นเอกลักษณ์ของคนไทยของประเทศไทยเหมือนคำที่พูดว่า
อ่า
Thailand Land of Smile ค่ะ
นี่
ก็อยากให้ Hyun Bin ลองยิ้มหวานๆให้กับแฟนๆหน่อยค่ะ
ชนะแล้วจ้ะชนะแบบไม่ต้องสอน
เขินเลยอะเออ
เนาะเขิน ถ้าอย่างนั้นแล้วคนไทยเนอะแขกมาบ้านเราก็เตรียมของไว้ต้อนรับนะคะเราสอนเขายิ้มแล้วเรามอบของให้เขาดีกว่าค่ะลูกเบลล่า
ใช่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  ได้เบลล่าครับเบลล่าวันนี้มีพวงมาลัยนะครับ เป็นสัญลักษณ์ของเอ่อวันสงกรานต์มามอบให้ด้วย ของที่แขนก็ได้นะครับที่รักอ่าขอบคุณครับเอาปรบมือให้กับเบลล่าหน่อยนะครับ
นี่แหละเขาจะได้รู้ผู้หญิงไทยสวย
คนที่สองครับต้องมาที่ปูบ้างปูครับ วันนี้ให้ Hyun Bin มาอยู่ตรงนี้แล้ว เบลล่าเขาสอนยิ้มไปแล้ว ปูอยากสอนอะไรครับ
มาเมืองไทยที่สำคัญที่สุดต้องสอนวิธีไหว้ค่ะ
อ่า เดี๋ยวปูจะสอนไหว้เหรอลูก
ใช่ค่ะ เพราะไหว้เป็นสิ่งสำคัญค่ะ เป็นเอกลักษณ์เมืองไทยจะเป็นที่เดียวที่เรามีการไหว้มันเป็นอะไรที่แบบสวยงามมาก
ใช่เราไหว้เก๋กว่าประเทศอื่นในโลกเลยล่ะ
ใช่ค่ะแล้วทักทายกันแบบเก๋ด้วย
เฮ้ยจีนปูจัดการเลยค่ะ คุณใจยอนอย่าลืมแปลนะคะ Hi ยิ่งไหว้ยิ่งหล่อ ประยาลูก
แต่แต่แต่ปรายาไม่ได้สอนว่าอย่างเดียว
ค่ะ
ปรายามีอุปกรณ์ต้องบอกเจยองช่วยบอกนิดนึงครับว่าเวลาเล่นสงกรานต์ที่เมืองไทยเนี่ยเขาจะมีเอ่อเสื้อแบบเป็นลายดอกไม้เป็นสัญลักษณ์วันสงกรานต์นิดนึงครับ
ค่ะ ใช่ คนเก๋จริงจะต้องใส่นะวันสงกรานต์นะจ๊ะ จะได้ไม่แต่งตัวโป๊
แน่
เอออย่างนี้แหละ
แน่อันนี้ถือว่ามอบให้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวไปใส่หลังบ้าน ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
มาถึงหน้า
แม่นาคของเรา
ใหม่คะเขามีรอยยิ้มมาสอนแล้วเขามีการไหว้มาเราจะมีอะไรมาบอก
ฮะ
Hyun Bin ดีคะ
งั้นเอาที่ทุกคนต้องทำแล้วกันค่ะก็คือพูดภาษาไทยค่ะ
อ้ายตายแล้ว
เอ้าอย่างนี้แสดงว่าวันนี้น้องใหม่จะมาสอนภาษาไทย
เอาเอาว่าผมรักพี่โอปอ
อย่าอย่าเดี๋ยวชีวิตพี่จะไม่มั่นคง พี่เกรงใจแฟนคลับจริงๆ เอาเป็นผมรัก เออแฟนๆดีกว่าเนาะ
เออเออเออดีนะดีนะ
เออ happy
ผมรักแฟนๆผมรักคนไทยหรืออะไรก็ได้นะครับ
อะไรอย่างนี้คิวอ่ะใหม่เข้าไปใกล้ๆเอาด้วยลูก
ผมผมนะ
ผมรัก
ผมนะ
แฟนแฟน
แฟนแฟน
น่ารักอ่ะ
ธรรมดาที่ไหนอ่ะ
เออ
ผมรักแฟนๆเอ่อแต่ว่าไม่ได้มาบอกรักอย่างเดียว
ค่ะ
เมื่อกี้เขามอบเสื้อไปแล้ว เขามอบสัญลักษณ์เป็นดอกไม้ไปแล้ว เหลืออุปกรณ์อย่างหนึ่ง Hyun Bin ในการเล่นน้ำครับ สนุกมากฟินอุ้ยสสนุกมากฟินมากเร้าใจมาก นั่นก็คือ
ค่ะ
ปืนฉีดน้ำนะครับเอาเรามอบให้เรามอบให้เอาขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ
เป็นปืนฉีดน้ำแรงดันสูงนะคะ
ขอบคุณนะครับ
บอก Hyun Bin ว่าอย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 ่าเล็งเป้าค่ะ ทางเรากลัวค่ะ
โอเค เพราะฉะนั้นนะครับนี่คือของขวัญจากคนไทย
ใช่แล้ว
ที่ทางพารากอนนะครับจัดให้สามสาวที่ดังที่สุดแล้วก็สวยที่สุดในช่วงนี้ มามอบให้กับ
ค่ะ
Hyun Bin
ถูกต้องค่ะในโอกาสนี้ ขอบคุณน้องปู น้องเบลล่า และน้องใหม่ก่อนเลยค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
สวยงามมากลูก ขอบคุณมากค่ะ
เดี๋ยวยังไม่หมดแค่นี้นะ
아 근데 저도 뭐를 드려야 될 텐데
ค่ะ
เขารู้สึกว่าเขาต้อง
받 기 만 해 서 죄송하네요.
เขารู้สึกขอโทษที่รับอย่างเดียวค่ะหรือไม่มีของขวัญให้เขารู้สึกขอโทษ
ไม่เป็นไรบอกเขาว่าเดี๋ยวคราวหน้ามาติดมาด้วย
다음에 오시면 잊지 말고.